ในวันที่อากาศร้อนจัดจนเหงื่อแทบหยดจากผิวทุกวินาที เครื่องปรับอากาศหรือแอร์กลายเป็นอุปกรณ์ที่หลายบ้านเปิดใช้งานแทบตลอดเวลา โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่มีตึกสูง ถนนแคบ และอากาศหมุนเวียนน้อย คนจำนวนไม่น้อยเปิดแอร์เย็นจัดทั้งวันทั้งคืนเพื่อความสบาย แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ก็คือ แอร์ที่เย็นเกินไปอาจส่งผลเสียต่อร่างกายเราได้มากกว่าที่คิด หลายครั้งที่ตื่นนอนมาแล้วรู้สึกปวดเมื่อยตามตัว คัดจมูก เจ็บคอ หรือแม้แต่มีอาการชาๆตามปลายมือปลายเท้า อาการเหล่านี้อาจไม่ได้เกิดจากการป่วยโดยตรง แต่เป็นผลข้างเคียงของการอยู่ในอุณหภูมิที่ต่ำเกินความจำเป็น เป็นเวลานาน และที่สำคัญคือ มักเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าแอร์คือสาเหตุหลัก ในภาวะอากาศเย็นจัด ร่างกายของเราต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อรักษาอุณหภูมิภายในให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม กลไกนี้เรียกว่า thermoregulation หรือการปรับอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในสมดุล แต่เมื่ออุณหภูมิภายนอกเย็นเกินไป เช่น ต่ำกว่า 22 องศาเซลเซียส ร่างกายจะเริ่มตอบสนองทันที เช่น หลอดเลือดหดตัว กล้ามเนื้อเกร็ง และระบบหายใจต้องทำงานมากขึ้น เริ่มจากระบบทางเดินหายใจ ซึ่งถือว่าเป็นระบบแรกที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากอากาศเย็น เมื่อเราหายใจเอาอากาศที่เย็นและแห้งเข้าไปเป็นเวลานาน เยื่อบุจมูกและลำคอจะสูญเสียความชุ่มชื้น จนทำให้เกิดอาการระคายเคือง คัดจมูก น้ำมูกไหล และไอได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาภูมิแพ้ หอบหืด หรือเด็กเล็ก ซึ่งทางเดินหายใจยังบอบบางมาก อากาศเย็นที่มากเกินไป จะกระตุ้นอาการเหล่านี้ให้รุนแรงขึ้น จนบางคนต้องไปพบแพทย์ บ่อยครั้งในช่วงฤดูร้อนที่เปิดแอร์มากเกินไป นอกจากนี้ แอร์เย็นจัดยังมีผลต่อระบบกล้ามเนื้อและข้อต่ออย่างชัดเจน คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าการปวดหลัง ปวดคอ หรือตึงกล้ามเนื้อหลังตื่นนอน เกิดจากที่นอนหรือท่านอนไม่ดี แต่จริงๆ แล้วอาจมาจากอุณหภูมิห้องที่เย็นเกินไป เมื่อร่างกายสัมผัสกับความเย็น กล้ามเนื้อจะเกิดการหดเกร็งโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นกลไกธรรมชาติในการรักษาความร้อนของร่างกาย การหดเกร็งนี้หากเกิดขึ้นเป็นเวลานาน โดยเฉพาะช่วงที่เราหลับและไม่ได้ขยับตัว จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่ดี เกิดอาการตึง ปวดและเมื่อยล้าได้ทันทีหลังตื่นนอน อีกหนึ่งระบบที่ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือ ระบบไหลเวียนโลหิต อากาศเย็นจะทำให้หลอดเลือดบริเวณปลายมือปลายเท้าหดตัว ส่งผลให้เลือดไหลเวียนได้ช้าลง รู้สึกชาหรือเย็นบริเวณนิ้วมือนิ้วเท้า หากเกิดขึ้นเป็นประจำ อาจนำไปสู่ภาวะเส้นเลือดตีบ หรือลิ่มเลือดในผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่น เบาหวานหรือโรคหัวใจ ผิวหนังเองก็ได้รับผลกระทบจากแอร์เย็นจัดไม่แพ้กัน ในห้องแอร์ที่เย็นและแห้งเป็นเวลานาน ผิวของเราจะสูญเสียความชุ่มชื้นโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะผิวหน้า มือ แขน และขาที่ไม่ได้รับการปกป้อง ผิวแห้งแตก คัน เป็นผื่น หรือแม้แต่ลอกเป็นขุย ล้วนเป็นผลมาจากการเปิดแอร์เย็นและไม่มีการเพิ่มความชื้นในห้อง บางคนถึงขั้นมีอาการผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ต้องใช้ครีมบำรุงหรือยาสเตียรอยด์เพื่อรักษาอย่างต่อเนื่อง ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ แอร์เย็นจัดสามารถส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้โดยตรง เมื่อร่างกายต้องใช้พลังงานในรักษาความร้อนภายใน ระบบภูมิคุ้มกันจะถูกเบี่ยงเบนไปชั่วคราวทำให้เชื้อโรคต่างๆ เข้ามาสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น บางคนที่ไม่เคยเป็นหวัด พออยู่ในห้องแอร์เย็นๆนานๆ กลับป่วยง่าย มีไข้บ่อย หรือมีอาการคล้ายเป็นหวัดอยู่ตลอดเวลา อีกปัญหาที่พบได้บ่อยคือ อาการปวดหัวและเวียนศีรษะ ซึ่งเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิที่มากเกินไป ลองนึกภาพว่าคุณเพิ่งกลับมาจากกลางแดดที่ร้อนจัด แล้วเดินเข้าไปในห้องแอร์ 18 องศาทันที หลอดเลือดในร่างกายหดตัวอย่างรวดเร็ว และสมองก็อาจได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้ จนทำให้เกิดอาการเวียนหัว คลื่นไส้ หรือปวดหัวเฉียบพลันได้ กลุ่มคนที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือ เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ในเด็กระบบปรับอุณหภูมิในร่างกายยังไม่สมบูรณ์ จึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุณหภูมิต่ำกว่าปกติอย่างรวดเร็ว หากเปิดแอร์เย็นเกินไป โดยไม่มีผ้าห่มหรือเสื้อผ้าที่เพียงพอ เด็กอาจตัวสั่น ตัวเขียว หรือแม้แต่หยุดหายใจชั่วคราว ผู้สูงอายุเองก็เช่นกัน ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีเหมือนเดิม หากอยู่ในห้องแอร์เย็นโดยไม่ขยับตัวนานๆ อาจมีอาการเหน็บชา ปวดข้อ หรือแม้แต่อุณหภูมิร่างกายลดลงจนเกิดภาวะอันตรายได้ แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดคือ เราควรตั้งอุณหภูมิแอร์ที่เท่าไหร่ จึงจะเย็นสบายโดยไม่เสี่ยงสุขภาพ คำตอบคือ อุณหภูมิที่เหมาะสมควรอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียส ซึ่งถือเป็นเขตปลอดภัยที่ร่างกายสามารถปรับตัวได้ดี โดยไม่ทำให้ระบบต่างๆ เสียสมดุล และยังช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่าการเปิดที่ 18-20 องศาถึง 30% ถ้ารู้สึกว่า 26 องศายังไม่เย็นพอ ให้ลองใช้พัดลมร่วมด้วย หรือเลือกใช้โหมด Dry แทนโหมด Cool ซึ่งจะช่วยลดความชื้นในอากาศโดยไม่ทำให้เย็นจนเกินไป นอกจากนี้ยังมีวิธีอื่นที่ช่วยลดผลกระทบของแอร์เย็นเกินไป เช่น ตั้งเวลาเปิดปิดแอร์ให้เหมาะสมในเวลากลางคืน ปิดม่านกันแสงแดดเพื่อรักษาความเย็น เปิดหน้าต่างระบายอากาศอย่างน้อยวันละ 15 นาที หมั่นล้างแอร์และตรวจเช็คเครื่องอย่างสม่ำเสมอ ท้ายที่สุด แอร์ไม่ใช่ศัตรู แต่การใช้อย่างไม่เหมาะสมต่างหากที่ทำให้สุขภาพพังแบบไม่รู้ตัว จำไว้ว่า เย็นสบายไม่ควรแลกกับความเสี่ยงด้านสุขภาพ ถ้าคุณเคยรู้สึกปวดหัว ตื่นมาแล้วเมื่อย หรือหายใจไม่สะดวกหลังเปิดแอร์ ลองทบทวนอุณหภูมิที่คุณตั้งไว้ดูอีกครั้ง อาจถึงเวลาที่เราควรปรับความเย็นให้เหมาะกับร่างกาย ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แล้วบ้านคุณล่ะ เปิดแอร์ที่กี่องศา กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริง เพื่อสาระดีๆ ที่เข้าใจง่าย และใช้ได้จริงทุกวันนะคะ